เอาละครับตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึงทีมที่ สี่ กันแล้วนะครับสำหรับบนเวทีการแข่งขันนี้ ซึ่งตอนนี้นะฮะเรียกว่ายกหมู่บ้านหนึ่งกันมาเลยทีเดียวนะฮะดีนะเวทีรอบนี้เราเวทีใหญ่อ่าดังนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไม่รอช้ากันเลยดีกว่ากับทีมต่อไปของเราครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อเวที และขอเสียงดังให้ทีมนี้กันเลยครับผมกับ ดี เอส Just wanna feel love 그것뿐
눈빛을 멈춰 너의 맘을 가려 baby. 언젠가는 뜨겁게 식혀 겉으로 다시 나타올라 나만 보게 좀 더 it's over baby.
잠시만
ว้าวว้าวว้าวแล้วก็ดังๆอีกสักครั้งครับผมให้กับ The Ace ครับโอ้โห จัดหนักกันเลยนะครับผม The Ace Cover The Boys นั่นเองนะฮะโอ้โห นะฮะ เล่นใหญ่เล่นเต็ม prop แน่นนะฮะถ้าชอบขอเสียงดังๆกันอีกสักหนึ่งครั้งหน่อยเร็ว นะฮะ ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวเรานะฮะเดี๋ยวจะมีสนับสนุนนะครับผมสำหรับยาอมให้ด้วยนะฮะคุณทำหน้าที่ในกองเชียร์ได้อย่างดีเยี่ยมอันนี้ชอบนะชอบจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเราขยับขึ้นมาด้านหน้าสักนิดหนึ่งกันดีกว่าครับผมเพราะตอนนี้คณะกรรมการของเราเนี่ยพร้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผมแต่ขออนุญาตเริ่มต้นที่ครูไทยก่อนเลยเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็ ก็ดีใจด้วยนะครับที่ทำการแสดงครั้งนี้ออกมาได้อย่างดีที่สุดแล้วเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็เอ่อเพิ่มเติมเนื่องจากสมาชิกในทีมเนี่ยเรื่องสำคัญมากไม่ควรจะเดินชนเลยนะครับ แล้วเวลาหนูเดินเข้า blocking หนูชอบหลบตาลงแบบนี้ บ่อยมาก บ่อยมาก คือตอนแรกเข้าใจว่าเป็น feel แต่ว่าตอนเนี้ยพอมันอยู่ใน stage ของการแข่งขันหรือว่าขึ้นมาเป็นไลฟ์อะครับ สิ่งสำคัญคือหนูจะต้องใช้ตาในการสื่อสาร นึกออกไหมมันเหมือนคนพูดกับเราแต่ว่าแบบมองนะมันหนูว่าไง เข้าใจไหม <laughs> ก็จะงงๆอะว่าแบบเขาต้องการจะพูดอะไรกันแน่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น ทำให้ชัดเจน ทำให้เคลียร์ทำให้รู้เรื่องนะครับ แล้วก็แม้กระทั่ง universal setting ต่างๆ การยืนรอหรืออะไรเงี้ยครับ คนที่ยืนยืนถือธงอะค่ะ แม้กระทั่งตอนที่หนูยืน ตอนนี้หนูกำลังจะทำเรื่องอะไร หนูกำลังจะทำ performance เกี่ยวกับอะไร หนูไม่จำเป็นต้องพูดออกมา แต่ว่าตอนยืนอยู่ setting มันควรจะต้อง พร้อมที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ตอนนี้มันมัน setting ด้วยการแบบมันดูเหี่ยว มันเลยทำให้แบบพอมันขึ้นมายืนมันเลยแบบอ้าวแทนที่จะขึ้นแล้วมันจะดูเด่นมันกลายเป็นแบบดึงโชว์ drop ลง เพราะฉะนั้นใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ตั้งแต่เข้าออกการยืนในที่พื้นที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ lip sync ยังมีท่อนที่ไม่ชัดอยู่นะครับ แล้วก็ part สุดท้ายที่มันเป็น beat ตุ้ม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 สักประมาณ สี่ แปด สุดท้ายครับครูคิดว่ามันน่าจะแข็งแรงได้กว่านี้อีก เออลองใส่ใจตรงรายละเอียดสุดท้ายเมื่อกี้นี้เพราะว่ามันเป็น final final time ของหนูที่แบบหนูจะ hit beat ได้แล้วแบบบุ้ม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 แล้วคนดูเออเออเออแต่ว่าอันนี้มันเป็นบุ้มบุ้มแล้วภาพมันเป็นมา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 เข้าใจปะเออมันก็เลย ยังไม่กินใจเท่าไหร่ ถ้าหนู final part ตรงนั้นถ้าหนูทำได้แน่นกว่านี้มันจะดูดีมากเลยนะคะ ฝากไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขออนุญาตส่งต่อที่ครูแบงค์เลยครับเชิญครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยว พี่ขอชมนี้ก่อนละกัน อันแรกก็คือเรามีสมาชิกคนเยอะ แต่ว่าคือหนึ่งมาตรฐานของทีมอะมีความใกล้เคียงกันมากนะแสดงว่าเห็นแล้วว่าน่าจะซ้อมด้วยกันมาแบบในปริมาณหนึ่งเลย ถ้า พูดในความเป็นทีมเวิร์กพี่จะตอบว่าโอเคนะแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่พี่ไทยบอกคืออ่ามันอาจจะมีแบบรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆบ้าง อย่างเช่นแบบอ่าช่วงที่แบบ ท่อนที่เป็นพวกแบบจังหวะเล็ก ๆ หรือจังหวะเร็วๆรัวๆหรือตรงที่มันเป็น rhythm pattern ที่มันต่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยพี่จะสังเกตเห็นว่าเราก็ทุกคนก็จะผิดเหมือนกันหมดพร้อมกันซะทีเดียวอะไรอย่างงี้ไงแสดงว่าคือจริงๆอ่ะถ้าถ้าคุยในนามทีมเวิร์คคือเป็นทีมเวิร์คที่ดี เพราะว่าเราเคลียร์ทุกอย่างมา คราวนี้มันจะเหลือแบบเรื่องของ how to บางอย่าง ที่เราอาจจะต้องแบบไปเคลียร์ให้มันได้ความถูกต้องด้วยอย่างเช่น อ่ามันจะมีท่อนของหลังจากจบ hook แรกของเพลง Roar เนี่ยที่มันเป็นจังหวะรูปมาอันนี้น่ะเราจะเห็นเลยว่าแบบทุกอย่างจะรูปรวนมันจะมันจะรวนเป็นภาพที่ไม่ได้ลง beat ที่แบบเป็น rhythm pattern แบบ ชัดทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นให้จับจังหวะเรื่อง beat กับอ่าถ้าเป็น beat ใหญ่ ๆ ของเราพี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่พอเป็นอันที่มันเป็น beat ท่อนเล็ก ๆ หรือเป็น beat รัวๆหลายๆหลาย ๆ ท่อนอะไรอย่างเงี้ยของเพลงแรกนะ เพลงนี้ว่าอาจจะมีบ้างนิดนึงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเหนื่อยด้วยหรือเปล่าในสำหรับเพลงสุดท้าย มันเนี่ยมันจะล้วนเรื่อง beat เล็ก ๆ ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องของ music quality อาจจะต้องแบบจับให้ได้แบบให้ลึกขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดแบบเราขยับได้ตามแบบเก็บได้ครบหมด แม้ว่าแบบจะเป็นช่วงที่แบบมันเป็นท่อนพิเศษหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยภาพมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น บรรยากาศของโชว์คือจริงๆแล้วเห็นว่าทุกคนมี acting ครบ มี feeling หรือมี energy ที่พยายามเค้นออกมาได้แบบได้อย่างดีนะ แต่ว่าถ้าเราคุยเรื่องของบรรยากาศความเป็น The Boys อาจจะยังกลางๆ พี่อาจจะยังไม่รู้สึกถึงความเป็น The Boys มากขนาดนั้น แต่ว่าพี่รู้สึกว่าพี่แตะโชว์ของความเป็นผู้ชายได้อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของ character และการสื่อสารใน look แบบ The Boys มากกว่า คราวนี้แบบคุยเรื่องของศิลปิน ไม่ไม่จะไม่เจาะเป็นแบบเป็นรายคนแล้วกันว่าแบบว่าแบบเออแบบ character คนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศโดยรวมที่ต้องรู้สึกถึงการดูโชว์ของ The Boys นะ คราวนี้อ่าอีกส่วนหนึ่งอย่างที่พี่ไทยบอกคือ โชว์เนี่ย พอเรามันมีรูปแบบของจังหวะหรือ pattern หรือแบบการ present ต่างๆ อย่างเพลง ROAR กับเพลงสุดท้ายเนี่ยมันมันต่างกัน แต่กราฟในการเต้นเนี่ยมันมันเหมือนกันซะทีเดียว คือหมายถึงว่ารายละเอียดของมันไม่สามารถเล่าเอกลักษณ์ของรายละเอียดของเพลงนั้นอะได้ตรงๆซะทีเดียวอะไรเงี้ยอาจจะต้องทำการบ้านนอกจาก character ของอ่าศิลปินแล้วอะมันต้องได้เรื่องของ concept ของเพลงด้วยว่าเขา present แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พอมันเป็นกราฟเดียวนิ่ง มันเลยทำให้รู้สึกว่าการเปลี่ยนเพลงมาบรรยากาศมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ นะประมาณนี้อ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการคิวต่างๆ หรือแบบในเชิงเทคนิคต่างๆ เช่นการจัดการ prop อะไรอย่างเงี้ยพอพี่เห็นว่าฝั่งนี้จัดการ prop บนเวทีแต่ฝั่งนี้ลงไปจัดการข้างล่างซึ่งจริงๆฝั่งนี้ถูกใช่แต่ฝั่งนี้มันเลยทำให้ภาพมันกินเวทีเข้าไปใช่กับขอย้อนกลับมานิดนึงเรื่องของกราฟของเพลงเนี่ยกราฟของการแสดงจริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่ามันทำให้คนดูรู้สึกว่าตื่นเต้นเซอร์ไพรส์และมันมีเสน่ห์เป็นช่วงๆตลอดเวลาที่ทำให้โชว์การดูมันไม่อิ่มตัว อย่างที่พี่ไทยบอกใช่ตอนสุดท้าย จากที่เวลาเราทำโชว์โดยธรรมชาติของการทำโชว์กราฟมันจะต้องแบบพุ่งให้สุดเพื่อให้คนรู้สึกว่าเออแบบมันเป็นคือการจบแบบที่แบบเป็น final จริงๆอะไรเงี้ยอันนี้การจบเลเวลมันอาจจะยังก็อาจจะเป็น standard เหมือนเดิมมันทำให้ความรู้สึกความเซอร์ไพรส์ในช่วงสุดท้ายอ่ะหรือความ impact มันหายไป ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใช่แล้วก็อาจจะซ้อมเรื่องของ feeling level ของ feeling ที่อาจจะต้องได้เท่ากันมากกว่านี้ feeling มีทั้งคนที่ได้ไม่ได้ แล้วก็คนที่ keep character ตลอดทั้งหมด แล้วก็ไม่ตลอดทั้งหมดคำว่าไม่ตลอดทั้งหมดคือหมายถึงแบบเช่นแบบเป็นท่อนอื่น เช่นแบบอยู่ในช่วงของการเต้นอย่างเดียว หรือเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของเวทีอย่างเงี้ยน้องจะหลุด character ความเป็นศิลปินไปกันค่อนข้างเยอะประมาณนี้ครับ
ครับผมปิดท้ายที่ครูเท็กซัสเลยครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ อ่ะ ต่อจากสองคนนี้เลยนะ จะจะจะได้ไม่ต้องพูดซ้ำทีเนี้ยเอ่ออย่างแรกเลยพี่จะบอกว่าพี่พี่พี่ชอบสิ่งที่แบบ เนี่ยเตรียมมา costume ทุกคนดูดีมากเนาะเอ่อ prop อะไรอย่างเงี้ยเห็นเห็นพี่เห็นว่าเราเตรียมอะไรมาเนาะซึ่ง ตอนเนี้ยถ้าพูดถ้าพูดนะ มันเหมือนเราเตรียมหรือเราสร้างงานหลังบ้านหรือว่าบทมาได้โอเคเลยในวันนี้ แต่ว่าในสิ่งที่รู้สึกว่ามันยังทำให้กราฟมันไม่ถึงเพราะอะไรรู้ไหมความเชื่อมันยังไม่ถึง เออ ความเชื่อเวลาที่เราแสดงใช่ไหมหรือ energy พลังไม่ใช่ว่าทุกคนไม่มีนะ ทุกคนมี แต่ว่าในในในบางครั้งอ่ะเราเออเราอาจจะต้อง work กันให้มากพออย่างเช่นเราจะต้อง เราอาจจะต้องมี section ที่เราเหมือนกับซ้อมแล้วเราเออเป็นวงกลมเราเห็นว่าเธอเล่นเบอร์ไหน เธอเล่น สิบ ฉันจะเล่น ห้า ไม่ได้นึกออกใช่ไหมมันต้องอยู่ในเลเวลเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คิดว่าจะช่วยพวกเราได้ในภาพรวม สอง เราต้องรู้ในทุกอิริยาบถหรือว่าในทุกๆ song ที่เราจะ perform ว่ามันกำลังสื่อสารอะไรอยู่ใช่ไหมอย่างตอนเนี้ยมันมันมันเป็นเหมือนเราเล่นเพื่อให้คนดูจะเข้าใจว่าเป็นแบบนี้ แต่เราไม่ได้อยู่กับสถานการณ์นั้นจริงๆนึกออกว่าหรือความการยืน stage presence บนอย่างเช่นตอนจบที่ทุกคนแบบว่า ใช่ไหมจะ feel นั้นอ่ะมันยังมีความครึ่งๆกลางๆ บางคนเชื่อเมื่อกี้ก็คือเชื่อสิบเลยอ่ะแต่บางคนก็ยังแบบยังจูนไม่ติดหรือยังแบบยังเหนื่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยแบบมันค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าเนี่ยมันมันเป็นส่วนหนึ่งของที่ถามว่าเราเต้นไม่พร้อมไหมวันนี้ มีบ้างแต่ไม่ได้แย่เลยถ้าพูดตรงๆ อย่างที่ครูแบงค์บอกเลยว่าเลเวลอ่ะของทีมเรามันใกล้กัน มีแผลไหมมีเนาะ floor work ต่างๆ มันจะเห็นแบบว่าการลุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่คนคนมันเยอะใช่ไหมครับเออนั่นแหละคิดว่าเออสำหรับพี่ถ้าถามว่าต้องเติมอะไรสำหรับโชว์ที่โชว์ไปเมื่อกี้ไปเติมความเชื่อ ไปทำให้ acting น่ะมันดู real ใช่ไหมตอนเนี้ยพอเราดูแล้วแบบอ๋อเราเห็นนะว่าน้องจะจะเล่าอะไรแต่เรายังไม่รู้สึก touch หรือยังไม่รู้สึกแบบอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วย ถ้าสมมติว่าหนูเปิดมาปั๊บแล้วสามารถพาเราเข้าไปแบบไปเชื่อได้อยู่กับเรื่องนั้นได้ จากนั้นมันจะเปิดใจคนดู แล้วมันจะมันจะอิน พอมันอินกราฟมันก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมแล้วก็ไป work on อย่างที่ครูแบงค์บอกในเรื่องของความพร้อมเพรียงที่มันมากขึ้น เพราะว่าทีมเราหลายคนซ้อมให้เยอะทั้งจูน feel แล้วก็จูน basic แล้วก็แล้วก็ movement ในทุกอันนะครับ ก็เยี่ยมยอดมากครับวันนี้
ขอบคุณคอมเมนต์จากคณะกรรมการด้วยนะครับผมและขอบคุณด้วยสำหรับทีมลำดับที่ สี่ ของเราครับผมกับ The Ace ครับ